สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม มื้อนี้สิพามากินกับข้าวแม่แตนนะครับ กับข้าวแม่แตนเป็นคนทำนะครับผมกสิมี อ่า เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ตำบักม่วงใส่ปลาย่างนะครับ แล้วก็อ่อมหอย แล้วก็ แกงฟักทองใส่หมูนะครับ ก็เอิ้นว่าอ่อมแม่เอิ้นว่าอ่อมนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับผม <coughs> แม่แตนเป็นคนเฮ็ดเองเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูหน้าตานะครับ ผม นี่นะครับ นี่นะครับผมหน้าตา นะครับ อันนี้ ปลาแห้งนะครับ ใส่ ตำใส่มะม่วงนะครับ มะม่วงเปรี้ยวนะครับผม อันนี้ก็อ่อมนะครับ อ่อมหอยนะครับ ใส่ ผักพร้อมนะครับผม น่าจะมี เขาเอื้นว่าผักอีหยังล่ะ ใบผักปังนะครับผม ยอดผักปังนะครับ แล้วก็ อันนี้อ่อมนะครับผม แล้วก็อันนี้ข้าวเหนียวนะครับ นี่ฝีมือแม่แตนนะครับ แบ่งแบ่งมาให้ต้อยกินนะครับผม นี่นะครับ สามอย่างนะครับผม กับข้าวฝีมือแม่แตนนะครับ เราก็จะมากินกันเลยนะครับผม อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บครับ อุ้ยแซ่บครับ <coughs> แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อกินข้าว กับข้าวฝีมือแม่แตนนะครับผม แบ่งมาให้ต่อยกินนะครับผม นี่แหละครับแม่แตนแม่แตนใจดีนะครับผม นี่แหละต่อกับกินยังสี่ละซุมือครับผม อยู่กับแม่แตนหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณกับข้าวจากแม่แตนด้วยนะครับอร่อยมากเลยนะครับผม บ๊ายบาย